你喊喊
不要找我。
嗯，
好，那我来来来来，
可以吗？来，
可以啊，OK。你是哪里啊？
สวัสดีค่ะทุกคน Yaa Oagui Styles มาทักทายกับทุกคนนะ คลิปนี้เป็น อี พี ที่สองของการเที่ยวไต้หวันของยานะคะ คลิปที่แล้วยาก็พาทุกคนไปทานเกี๊ยวซ่ากันเนาะ ก็ทานเกี๊ยวซ่าที่ย่านซีเหมินติงนี่แหละ ตอนนี้ก็ทานเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรานะอาจจะไปเที่ยวที่อื่นต่อ แต่ว่าตอนนี้ก็เก็บบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆก่อนนะ ซีเหมินติงเนี่ยก็เป็นแหล่งช้อปปิ้งกินเที่ยวนะ ของคนท้องถิ่นแล้วก็นักท่องเที่ยวต่างๆ ทุกคนก็จะมาเช็คอินที่นี่นะคะ เพราะว่าเป็นย่านดังนั่นเอง เวลาบ่ายสองแบบนี้นะคะ คนยังหนาแน่นขนาดนี้เลยนะ อยากก็ไม่อยากจะคิดว่าตอนค่ำๆนะ คนจะเยอะขนาดไหนนะทุกคน เดินไปเรื่อยๆก็เห็นเขาโชว์อยู่นะ เลยเก็บภาพมาฝากทุกคนสักเล็กน้อยค่ะการแสดงโชว์ตัวอ่อนนะคะทุกคน ซีเหมินติงเนี่ยนะ เขาก็จะมีที่คีบตุ๊กตาเยอะมาก แล้วก็หลากหลายเป็นระยะทางตลอดเลยนะทุกคน ก็เป็นที่แบบดูดเงินเราได้เยอะทีเดียวนะ สำหรับบ้านเราเนี่ยก็ตามระยะทางเนี่ยก็ห้าสิบร้อยหนึ่งไปนะคะ เหรียญหนึ่งก็สิบ สิบบาทเนาะ สิบบาทไทยคิดง่ายๆแล้วกันเนาะถ้าเกิดเป็นเงินไทยก็สิบกว่าบาท เพราะว่าตอนที่ยาไปมันบาทกว่านะ เห็นตัวไหนก็อยากได้ก็ให้น้องลองคีบตลอดเลยนะคะ แล้วก็น้องชอบคีบมาก แต่ว่ายังไม่ประสบความสำเร็จนะจ๊ะ และเราก็นั่งแท็กซี่นะคะ มาลงที่ท่าเรือนะ ตรงนี้เราจะนั่งเรือไปเขตตั้นสุ่ยนะทุกคน จะล่องเรือไปก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งมั้ง แต่ว่าเมื่อกี้แท็กซี่ก็ชวนเราไปเที่ยวที่อื่นนะคะ แล้วเขาบอกว่าท่าเรือเนี่ยอาจจะปิดเราก็ไม่แน่ใจเพราะว่าเสาร์อาทิตย์เขาจะปิดทำไมเนาะ เราก็เลยแบบเออขอมาดูก่อนนี่นะคะ ก็เป็นบรรยากาศของตั้นสุ่ยที่เราอยากจะไปนะคะ มันโรแมนติกน่าเที่ยวมากเลยทุกคน เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เอาภาพบรรยากาศมาฝากนะคะ ก็มีสะพานคู่รักด้วยนะ ก็อยากไปชมเหมือนกัน แต่ว่าสรุปแล้วไม่ได้เดินทางนะคะ เพราะว่าเขาไม่ขายตั๋วเนาะ เขาบอกว่าเสาร์อาทิตย์ปิด ก็เลยมาหาไก่กินตรงนี้แหละ อากาศร้อนมากๆเลย ก็ไปซื้อเป๊ปซี่น้ำแข็งมากินนะคะ เหงื่อแตกมากๆเลยมันร้อน ตรงนี้ก็เป็นแหล่งแบบที่ปั่นจักรยานกินเที่ยวเนาะ แล้วก็มีดื่มด้วยริม แม่น้ำนี่แหละวิวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ก็มีตั้งขายพวก gift shop เสื้อผ้าอาหาร เหมือนถนนคนเดินย่อมๆนะทุกคน แล้วก็เขามีจักรยานให้เช่าปั่นด้วยนะ แต่เราไม่ได้ปั่นเพราะว่า <laughs> ร้อนมากๆเลยนะ แล้วก็เด็กๆก็เริ่มแบบ หน้ามุ่ยแล้วนะคะ เพราะเหงื่อแตกนั่นเองนะ ยาก็เลยเก็บบรรยากาศริมแม่น้ำมาฝากนะ วันนี้ก็เลยไม่ได้ไปตั้นสุ่ยเลยนะคะ เดี๋ยวคิดว่าอาจจะแบบเป็นวันอื่นนะ ถ้าเวลาลงล็อก อยากไปมากๆเลยนะทุกคน เก็บบรรยากาศตรงนี้มาฝากนะ ก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวสักพักเราจะนั่งรถเข้าเมืองไปเหมือนเดิมนะ ไปหาสุกี้กินกันจ้า ทุกคนเราก็นั่งแท็กซี่กลับเข้าเมืองมาอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็มาอยู่แถวถนนจงซานนะ ร้านนี้ชื่อว่าหนิวจงนะทุกคน เขาก็จะขายสุกี้เนื้อสดนะ อันนี้ก็เป็นภาพที่ยาหามาให้นะคะ นี่ขึ้น Google ได้เลยนะ สัญลักษณ์ของร้านนะคะ ราคาอาหารก็กลางๆเนาะ ไม่ได้ถือว่าแพงมากจนเกินไปนะคะ แล้วก็เราตอนที่เรามาเนี่ยโต๊ะเต็มนะคะ ก็ได้โต๊ะนี้ก็เป็นโต๊ะที่เล็กกันนะคะ แต่ว่าพอเรานั่งไปเรื่อยๆเนี่ยเขาก็ จ่ายตังกลับบ้านกันแล้วนะ แต่ว่าอาหารของเราเนี่ยก็มาเสิร์ฟแล้วยาก็เลยไม่ได้ย้ายโต๊ะนะทุกคน นี่นะคะสุกี้น้ำของเขาก็จะเป็นลักษณะนี้เลยมีกลิ่นหอมมากๆเลยนะ อันนี้ก็เป็นเนื้อสดที่เขาหั่นสไลด์มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่เราเรียกสุกี้เนื้อสดนะคะ เพราะว่าเขาจะเป็น เนื้อวัวที่ทำวันต่อวันนะ เหมือนกับส่งตรงมาจากที่ที่ฟาร์มหรือว่าที่แหล่งของเขานะคะ แล้วก็ส่งมาที่ร้านเลย ไม่ได้มีการแช่ฟรีซใดๆเลยนะคะ แล้วก็มีสั่งผ้าคีริ้วนะ เมื่อกี้นี้เอ่อพี่เขาเอามาเสิร์ฟเนี่ย เขาก็ได้ใส่เอ็นแก้วนะคะ แล้วก็ลูกชิ้น แล้วก็ลิ้นวัวลงไปแล้ว ยาก็ถ่ายไม่ทันนะคะ และอันนี้ก็เป็นผัด อันนี้เป็นเนื้อเปื่อยผัดผักคะน้านะคะ รสชาติดีทีเดียวเราสั่งมารองท้องกันก่อนนะ และน้ำจิ้มซีฟู้ดของเรานะคะ ก็ทำมาเองค่ะ แต่ว่าเนื่องด้วยเราไม่ได้แช่ตู้เย็น แล้วก็แบ่งใส่ขวดเล็กเดินทางทั้งวันนะคะ มันก็จะเริ่มเปลี่ยนสีบ้างเล็กน้อยเนาะ ตอนนี้นะคะกลิ่นน้ำซุปหอมละมุนมากๆเลย เดี๋ยวยาเอ่อคุณป้านะคะ ก็จะ ลวกเนื้อให้เราดูกันเนาะ ในส่วนอันนี้นะคะ ก็เป็นลูกชิ้นปลาหมึกเนาะ อันนี้เขาก็ทำสดๆเลยนะทุกคน ซึ่งเด็กๆเนี่ย พี่อันซินกับน้องไคซินน่ะชอบกินลูกชิ้นปลาหมึกมากๆนะ ส่วนตัวยาก็ชอบบ้างกลางๆนะคะ แต่เขาบอกว่าทำสดๆเราก็เลยอยากจะลองชิมนะ ก็สั่งมาที่เดียวก่อนนะคะ ถ้ารสชาติโอเคเดี๋ยวเราจะสั่งเพิ่มนะคะ ก็ค่อยๆต้มไปนะ น้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะ เอ่อ ที่นี่เขาก็มีน้ำจิ้มให้เป็นของตัวเองนะ เราก็สามารถไปปรุงรสชาติได้เลย ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะกันเปยแก้วกันก่อนนะคะ ก็คือแบบตอนที่เรามาเป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์ใช่ไหม ก็ปีใหม่กินเที่ยวของไทยนะคะ ก็ขอฉลองกันหน่อยนะ เที่ยวกับครอบครัวของเราสี่คนนะคะ และอันนี้เลยนะคะ เจ้าของร้านแนะนำว่าเป็นซี่โครงเนื้อนะคะ เขาบอกว่าอร่อยมากแล้วก็นุ่มมาก เป็นของที่เขา recommend เลยนะคะ แนะนำเลยนะ ต้องสั่งที่นี้ประมาณ
สามชิ้นสี่ร้อยยี่สิบบาท
เราจะมาชิมกันว่าเป็นยังไงบ้างคะ ตอนนี้คุณปาก็ลวกเนื้อสดให้ยาเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาจะไม่ลวกนานนะ เขาบอกให้ลวกประมาณสามวินาทีนะคะ ของยาเนี่ยอาจจะเป็น สี่ห้า นะ เพราะว่ายาจะต้องกินเนื้อที่สุกแล้วนะคะ ทุกคนเนี่ย พอลวกเสร็จแล้วนะ เนื้อเขาก็จะแดงๆ ชมพูชมพูแบบนี้เลยนะคะ อันนี้มันก็สุกแล้วล่ะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะมาชิมกันนะคะ ยาก็มีตักลูกชิ้น แล้วก็ผ้าคีริ้วเนื้อสดที่ลวกแล้ว แล้วก็มีลูกชิ้นเนื้อวัวด้วยนะ ชวนเพื่อนๆนะคะ มาทานด้วยกัน มาชิมด้วยกัน ก็มาทานครั้งแรกที่ไต้หวันเหมือนกันนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันว่ามัน มันฟินอร่อยเหมือนที่เราเคยดูเขาลงใน YouTube กันหรือเปล่านะคะ มาเรามาชิมกันเลยนะ คือโต๊ะมันแคบนิดนึงนะทุกคนก็ตั้งกล้องยากนิดนึงค่ะ อันนี้ยาก็ชิมสบายนางหรือผ้าคีริ้วนะคะ ก็ไม่ได้ฟอกสีนะคะ เป็นแบบเพียวๆนะ อร่อยดีนะคะ นุ่มๆนะ อันนี้ยาก็กินชิมเนื้อแล้วนะคะ เนื้อสด บอกเลยนะคะว่ามัน มันนุ่มนะคะ โดยไม่ต้องหมัก แล้วก็ผัดคะน้ากับเนื้อเปื่อยของเขาเมื่อกี้เนาะ ผัดผักอร่อยดีนะ หมดจานเร็วมาก แล้วก็อันนี้ลูกชิ้นเนื้อนะคะ เต็มปากเต็มคำ โอ้ย my god ร้อนมากค่ะ ลูกชิ้นเนื้อก็รสชาติแน่นๆนะคะ เน้นๆเนื้อจริงๆนะ อร่อยก็อร่อยประมาณนึงนะคะ แต่ว่าอยากเคยกินที่มันอร่อยมากกว่านี้นะ อันนี้ก็คือเผือกนะคะ คุณป้าบอกอร่อยมากเลย เผือกของที่นี่นะคะ นุ่มดี และก็อันนี้ลูกชิ้นปลาหมึกค่ะ
เอาก็ลูกปลาหมึก ลูกชิ้นปลาหมึกเถอะ
สั่งเพิ่มไปแล้วนะคะ ลูกชิ้นปลาหมึกก็อร่อยดีมากเลยนะคะ นุ่มๆเด้งๆหอมๆเนาะ อันนี้ยาก็จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดของตัวเองนิดนึงนะ เพิ่มความแซ่บ ฟินนะจ๊ะ และอันนี้ขอแนะนำเลยค่ะ เอ็นนะคะ แบบเด้งๆ เนื้อฉ่ำๆ จุยซี่ จุยซี่เลยนะ อันนี้เป็นเอ็นแบบเป็นก้อนนะ แล้วก็มีเอ็นแบบเป็นเส้นด้วยเนี่ย ขาวๆเป็นเส้น อันนี้เป็นก้อนมาชิมกัน อันนี้เป็นน้ำจิ้มของเขานะ ที่เราไปปรุงรสชาติมาเองนะคะ อื้อหือ มันน่ากินมากๆเลยทุกคน มาชิมด้วยกันเลย ฟินมากๆเลย ยังไม่อยากจะบรรยายเลยนะคะ มาค่ะ ขอโชว์สักเล็กน้อยนะคะ ก่อนที่จะเข้าปากนะ ถ้าใครเป็นสายเนื้อแล้วก็ชอบกินพวกเอ็นแก้วอะไรแบบนี้นะ จะรู้ถึงความฟินมากๆ หืม อันนี้มันเต็มปากเต็มคำมากๆเลยทุกคน อร่อยดีมากนุ่มๆนะคะ แล้วก็ผักกาดแก้วของเขานะคะ ก็กรอบดีมากเลยเนาะ ผักที่เมืองจีนกับผักที่ไต้หวันเนี่ย ยาว่ามันรสชาติหวานกว่าผักบ้านเรานะ อันนี้ก็ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่านะ มันจะกรอบๆหวานๆเนาะ ก็วุ้นเส้นนะคะ ก็ช่วยพี่อันซินกินนะคะ วุ้นเส้นคือตอนแรกคิดว่ามันมีห่อเดียวนะ แต่เขาให้มาสองอัน ซึ่งมันเยอะเต็มหม้อนั่นเองนะคะ เดี๋ยวจะอืดไปนะคะ ปกติกินสุกี้ยาก็จะไม่ค่อยกินเส้นอะไรมากเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะกินพวกเนื้อต่างๆได้น้อยลงนั่นเองค่ะทุกคน อืม ยาก็ฟินกินอร่อยมากๆเลย กินอยู่คนเดียวแล้วนะคะ ตัดมาอีกทีเนี่ยทุกคนเขาเริ่มแบบวางมือกันแล้วนะ ก็เรายามีสั่งเนื้อสดเพิ่มมาอีกด้วยนะหนึ่งที่ และก็นี่เลยนะ ลืมค่ะ อันนี้ซี่โครงเนื้อตอนแรกที่เราใส่ไปสามชิ้นใช่ไหม ของแพงและของดีมากๆเลยทุกคน คุณป้าเนี่ยอิ่มจนพุงจะแตกแล้วก็ทานไม่ไหวนะคะ อยากก็ต้องเหมาคนเดียวเลยจ้า สามชิ้น อยากจะบอกว่าซี่โครงเนื้อนะคะ หอมและอร่อยมากๆ จุยซี่สุดๆนะ ใครที่ชอบมีความมันมีความนุ่มนะคะ พลาดไม่ได้เลยนะคะ อันนี้อยากก็เลิฟสุดๆเลยนะคะทุกคนและอันนี้ก็เป็นหน้าร้านนะคะ ที่เขาตั้งเนื้อสดต่างๆไว้นะคะ แล้วยาก็ไปขอคุณพ่อครัวถ่ายคลิปมานิดนึงจ้า
不要找我。哦，那我来来来来，
可以吗？来，โอเคเชียเชีย
可以啊，OK。你是哪里呀？讲泰国话吗？对不对？会讲吗？
สวัสดีค่ะ
泰国的。
อร่อยมาก อร่อยมาก很好吃อร่อยมาก
ยาฝากกดแชร์กดไลค์และกดติดตามให้ยาด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ